พี่แน็กขายกี่ตัววันนี้พี่ขา
วันนี้มานี่สามตัวของมาดามฟินนี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเพื่อนๆนี่คือกด
สามตะกร้า อ่ะ
จ้า
ซื้อได้เลยของดีอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่แล้วก็หอมมาถึงไอ้แจ็คเนี่ยชโลมผมไปทั้งตัวเลยเมื่อ
พี่แน็ก โอ้โห
เออเตรียมตัวเตรียมตัวไหนพี่พี่ทำราคารอได้เลยนะ
กี้
ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บ
คะเจอกันทุกวันเลยนะคะคุณคนหล่อ
แล้วเจอกันในบ้านเลยค่ะ
หล่อนะพี่ไม่ขายเองบ้างดิ
แล้วมีโกดังมีกี่โกดังคะเนี่ย
แล้ววันนี้พี่ทรายไปไหนครับเนี่ย
วันนี้คือขนมาหมดแล้วค่ะ
เอาไปไปผลิตของเพิ่ม
อ๋อหนู
อืม
เมื่อ
กิน
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมอยากรู้จริงนะว่าโอ้ทันกันได้อย่างไรเนี่ยทันส่งได้อย่างไร
วาน เออ กดกันแบบอุ้ย
เฮ้ยอันนี้ผมชอบมากนี่นี่ใครใครพี่น่าจะขายกันบ่อยแล้วแต่ผมบอกจริงว่าของตัว่นี้หอม
ใช
จ้ะ
อันนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะสำหรับใครที่ขี้เกียจสระผมเนี่ยเหมาะจริง
จ้ะอืม
อืม
เนาะแบบว่าครับผม
พี่แน็ก ของหนูไม่เหมือนพี่นะ
นะ
พี่มีสินค้าสามตัวหนูมีเวลาสิบสองนาทีพี่
ครับ
อืม
ขายตัวละสี่นาที
โอ้โห
มาดูกันว่าพี่แน็คชาลีวันนี้จะได้เท่าไหร่
ผมไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะว่าผมมีไอ้แจ็คมาช่วยด้วยเ
มาละ
เอาเหรอ
ออ
ได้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 เพื่อนมาเพื่อน
พี่แจ็คเรียนเชิญค่ะ
มาแล้วพี่แจ๊คสวัสดีค่ะนั่งตรงนี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีแจ็คอีกทีหนึ่ง
ได้เลย
เออ
มาแล้วโอ้โ
เพื่อน
มาสำหรับใครชอบน้ำหอมนะครับ
ห
บูมจับเวลาเลยสิบ
ก็กดน้ำหอม
ได้เลยไป
สองนาทีเริ่มเริ่ม
ขอให้ปังปัง
ป้า เรามาขายกันก็คือน้ำหอมนะครับของมาดามฟินนะครับผมย้ำอย่างนี้เลยน่าจะมีคนเคยใช้อยู่แล้วใครใช้กลิ่นไหนนะครับชอบกลิ่นไหนปุ๊บคุณกดซื้อซ้ำๆไปนั้นได้
อ่า
จ้า
เลยเพราะว่าใช้งานดีใช้งานได้จริงด้วยนี่
เออ
จ้า
เออ
ที่สำคัญวันนี้ไอ้แจ็คมันใช้นี่บ่อยปะเนี่ย
ใช้บ่อย
เออ
เอ้ย
ครับผม
อ่าอันนี้คือใครนะครับหัวเหม็นหรือว่าแบบว่าหัวรู้สึกแบบว่ามันเหนอะหนะตัวนี้คุณฉีดใส่กระบาลของคุณไปปุ๊บนะ
เออ
มันจะหอมมันจะรู้สึกแบบว่าคนที่อยู่ใกล้คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณไปทำอะไรมาทำไมกลิ่นผมเนี่ยมันหอมจังจะแบบว่าไปกินหมูกระทงหมูกระทะมาเสร็จฉีดได้เลย
เออ เออ
เออ
พูดซ้ำๆเหมือนคนอื่นนี่แหละอืม
เออ
ขอดมหัวหน่อยขอดมหัวหน่อย
ไหนมี ผมดมดูดมดูเออ
โอ้
หอม
ขายไปเป็นพันแบรนด์ไม่ซ้ำก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละเออ
ไม่ซ้ำใช่
ใส่คอเลย
มีมีน้ำมันพืชมาขายด้วยไหมวันนี้เออ
เอาเลยเอาเลยค่ะไปไปไปเชียร์
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อยากรู้ราคาก็ปักตะกร้าตะกร้าเราปักไว้เรียบร้อยแล้ว
เลยเชียร์เลย ปากไว้แล้ว
กดดูตะกร้าเลยเพราะผมก็จำราคาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าวันนี้พี่ทรายเข้ามาขายแบบว่าราคาไม่แพงด้วยใช่ไหม
เออ
พี่สายผมโทรหาให้ไหมพี่สายไม่สบายตอนแรกจะมาด้วย
เออ เออ
เออ
โทรหาพี่สายก่อน
ปกติเท่าไหร่อ่ะพี่อันเนี้ย
อืม
สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าวันนี้เหลือสองร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาท สองสามเจ็ด
เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวปรับให้
เดี๋ยวปรับให้อีกผมบอกเลย้เพื่อนๆมาผมย้ำตัวนี้ก่อนนะครับ
เอ ย
dry shampoo นะครับก็คือคุณไม่ต้องสระผมบ่อยแล้วจากที่ว่าสมมติต้องสระผมทุกวันใช่ไหม
จ้ะ
เปลี่ยนเป็นวันละอาทิตย์ละสองสามครั้งพอ
ครับผม
อ่าปีละครั้งได้ไหมปีละครั้ง
แล้วก็คือ ปีละครั้งได้อยู่แต่คุณก็ต้องฉีดไอ้นี่มันหนักหน่อย
เออ เออ
ก็คือฉีดไปเลยถ้าผมของใครที่แบบว่า
คุณทรายครับสวัสดีครับ
บอกว่าไลฟ์ไลฟ์อยู่นะพี่
คุณทรายตอนนี้ไลฟ์อยู่นะพี่นะเมื่อวานนี้โปรมาดามฟินตอนนี้ไลฟ์อยู่โทรอยู่พี่โปรมาดามฟินเนี่ยเมื่อวานพี่อ้ำเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
แปลกมากๆวันนี้คุณแน็คชาลีนะครับมีราคาพิเศษไหมฮะ
กดไม่ออกอืมอืม
หยุดนะคะหยุด
ตอนนี้โปรโมชั่นคือเป็นรุ่นโซเซ็กซี่สามขวดใช่ไหมแจ็ค
อืม
ครับพี่
อ่ะ ราคาหน้าตะกร้าอยู่เท่าไหร่
หน้าตะกร้าตอนนี้สามขวด
ขึ้นตะกร้าหน่อยได้ไหมครับผม
สามขวดอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะพี่ทราย
ครับผมพี่สายผมขอราคาพิเศษหน่อยสำหรับไลฟ์นี้เลย
จากตอนแรกพันเจ็ด
อ่ะแจ็ค แน็กอย่างนี้ค่ะลดไปเลยหนึ่งร้อยแปดร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าลดกว่านี้ไม่ได้แล้วนะได้น้ำหอม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
จาก
สาม
ครับผม
พันเจ็ดค่ะ
ขวด
เหลือเท่าไหร่สรุป
อ่ะแปดเก้าเก้าน้ำหอมสามขวด
พี่จากพันเจ็ด
อุ้ยโคตรคุ้มเลย
โอ้โห ผมต้องบอกนะว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นเกรดที่ดีมากอยู่
เนี่ยจากพันเจ็ด
ดีมากอยู่มาสิบปี
แล้วนะแล้วหลายคนเนี่ยติดมาก
ขึ้นตะกร้าเลยเธอ
ก็คือหอมมากมาวันนี้มีมาสามกลิ่นเนี่ยอะไรนะ sexy so sexy and อะไรนะพี่
เล็ก
อ่ะ
โดเรมอน
ลิเชีย
เออ โดเรมอน
โดน
ลิเชียนลิเชียนลิเชียน
เออใครอยากทาฉีดโดเร
เซ็กซี่ลิเชีย
ค่ะ
มอนฉีดไปเลยผมต้องบอกว่าฉีดปุ๊บเนี่ยคือเนี่ยสมมุติเราแบบว่าไปข้างนอกใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย ถอดเลยถอดเลย
ว้า
เราก็แบบฉีด ช่วยดมหน่อยได้ไหมครับ
ได้
เฮ้ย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 บูม
เจนเขาเลือก
จะได้รู้แบบ
บูม
กู
เบา
ครับพี่ชาย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แน็กแต่จะบอกว่าสามกลิ่นเนี้ยเป็นสามกลิ่นที่แน็กอะชอบที่สุดของมาดามฟิน
ๆใช่
ค่ะ
แล้วเฮ้ยผม
แน็กไลฟ์ให้เรามาทุกรอบละยี่สิบ
พี่ชายเดี๋ยวผมจะให้บูมเป็นคนทดลองกินนะพี่นะให้บูมเป็นคนทดลองนะ
อืมอืม อ่าหอมแน่นอนนี่ครับนี่กลิ่นแรกนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ฉีดแค่นี้เนี่ยก็หอมทั่วสตูแล้วนี่ผมพูดจริงหอมทั่วบ้านแล้ว
บูมบูมวันเนี้ยเอางี้สรุปก่อนนะในไลฟ์นะบูมเป็นคนดูแลแน็กนะแต่
ค่ะ
มาริโอพี่ดิวให้หนูแล้ว
เออ
ว้าย
เออเออเออ
สี่ทุ่มพี่มาริโอมา
ใช่ใช่ใช่
อย่าลืมนะครับสี่ทุ่มวันนี้พี่มาริโอมาแต่ตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งลืมนะครับกดซื้อน้ำหอมกันก่อนเออไม่ได้
ค่ะ
เอา
มีแบบเดียวด้วยนะวันนี้มีมาสองแบบแล้วที่สำคัญนะครับมีไดแชมพูด้วยมาเรามาน้ำย้ำน้ำหอมกันอีกทีนึง
อ่ะคุณลองดมนะ
ค่ะโอเค
มี
คุณบูม
แน็กแต่แชมพูให้หมดแล้วเหรอ
อะไรนะพี่
ยังค่ะแต่ยัง
หมดแล้ว
ยังยัง
แน็กแชมพูหมดแล้ว
พูมีอยู่ค่ะมีอยู่มีอยู่
ได้ชมพูหมดแล้วเหรอ
อ่าไดไดแชมพู
ได้บูมหมดแล้วเหรอ
อ๋อยังมีอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรเราเราปักเพิ่มได้แต่น้ำหอมนะ
ยังมีอยู่พี่ยังมีอยู่ครับพี่ชาย
โอเคโอเคอ่ะได้ค่ะ
ครับใครใครที่ใช้เป็นประจำของมาดามฟินอยู่แล้วแล้วชอบกลิ่นไหนเนี่ยคุณกดซื้อได้เลยเพราะว่าถูกกว่าปกติแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็คือถูกได้สุดๆเท่านี้แล้วจริงๆนะครับผมสามกลิ่นเนี่ยคุ้มเลยกดทีเดียวไปเลย
อืม แล้วพี่แน็กจะฉีดตรงไหนแล้วจะให้หนูดมตรงไหน
เออประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
ฉีดเลย โอ้ยฉีดไปที่หำเลยเหรอคะ ไม่ได้นะคะพี่แน็กอ่ะให้หนูฉีดฉีดตรงไหนคะ
อ่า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  หอมหอมหอมแต่ผมหอมจริงนี่ตรงไหนก็ได้เลยผมว่านี่เป็นผู้ชายเนี่ยฉีดเนี่ย
ได้เลยฮะ
พอพอ
อืม
ตรงนี้เลยเหรอคะ
บูมลองดูบูมลองดู
ตรงนี้เลยเหรอ
หอมหอมหอมไม่ได้เบาๆได้เลยครับผมเนี่ย
เป็นไงบูม
ว้าว
หอมไหมครับ
กูไม่ทำงานแล้ว
ครับใช่ใช่เออ
ไม่ต้องทำแล้ว
เออกลับมาทำงานกันก่อนเออ
น้อยหนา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 ดมเจี๊ยบหน่อยน้อยหนา
ไหนน่ะ
มาเพื่อนๆกดซื้อเลยวันนี้คือคุ้มแน่นอนนะครับผมสามขวดสามขวดเพียงเท่าไหร่นะผมลืมไปแล้วแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จ้า
เลขสวยมากแปดเก้าเก้านะครับคุณกดซื้อเลยสามกลิ่นนี้นี่คือฉีดได้ทั้งวันอ่ะพอจอบไปไหนปุ๊บก็ฉีดเลยพอรู้ว่าหนุ่มๆเป็นหนุ่มๆจอบไปเที่ยวก็
ครับ ใช่ครับผม
จ้า
คือฉีดเลย
ผมเนี่ยจะมีอีกอันหนึ่งมาบอกก็คือ
อ่า
อืม
คอลเลคชัน Men นะครับก็คือเป็นสามขวดนี้แบบพกพา
อืม อ่าอ่า
โอ้
เนี่ยคือถ้าใครแบบว่าสี่ขวดแบบพกพา
ย
อืม
นี่คือโคตรคุ้มนะครับพกใส่กระเป๋าเนี่ยผู้หญิงหรือว่า
อืม
จ้า
ผู้ชายเนี่ยพกไปได้เลยนะครับผมนี่ Men Collection นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่กลิ่นไลฟ์คุณลองดู
จ้า
อ่านี่
หมุนง่ายๆหมุนง่ายๆนะครับแล้วก็นี่นะฮะหมุนอย่างนี้นะครับหมุนแบบนี้มา
คือคือไม่มีฝาไม่ต้องไปกลัวว่าฝามันจะหายหรืออะไรมัน
ถูกต้องพกพาใน
จ้า
อยู่นี่เลย
กระเป๋าได้เลยแล้วก็ฉีดแบบนี้นะครับนี่
อุ้ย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 โอ้ย
อืม
อันนี้คือสำหรับผู้ชายปะ
อันนี้ใครดมพี่แจ็คคะ
ไม่มีใครดมครับ
แต่ให้ใครดม
เออ
ไม่มีครับเฮ้ยน้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ ย
เธอเธอทะเบียนบ้านเธอจะเล่นหวยแล้วนะ
เฮ้ยอย่าพูดไปไปต่อไปต่อ
อ่ะต่อต่อ
อีกเหลืออีกเวลาอีกเก้านาที
คุณแน็ก
เหลืออีกเก้านาทีสี่สิบ
ค่ะ
รา
วิ
นี่เลย
ราคาเป็นไงราคาตอนนี้
สุดท้ายค่ะ
ราคานะครับตอนนี้สามร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผมสามร้อยยี่สิบแปด
ครับผม
ได้ครีมซองด้วยค่ะ
บาทนี่ตัวนี้ตัวเดียวเลยไหมมีอะไรด้วยนะ
จ้า
ใช่ค่ะได้ครีมซองด้วยค่ะ
พี่ อ่ามีครีมซองด้วยครีมนี่คือคุณไปทาแบบตามแขนตามแบบว่าตรงเนี้ยหน่อยๆหน่อยๆมันใช้ได้เยอะนะอย่างเงี้ย
ครับ
จ้า
ถูกต้องเพื่อน
เออกดซื้อได้เลยเพื่อนๆอันนี้คือผมรู้สึกว่ารูปลักษณ์เนี่ยหนึ่งเขาทำมาสวย
ครับผม
ดูไม่เหมือนหอมแล้วมันก็ใช้ง่ายด้วยเนี่ยเปิดแค่นี้เลย
ใช่แล้วก็บอกนะว่าเมื่อกี้น้ำหอมผู้ชายที่ฉีดรู้ป่ะใครเป็นพรีเซนเตอร์
ใคร
ใคร
ผัวดิฉันเองค่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ยอดเดินอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เห็นอยู่อืม
คือต้องบอกว่ามาดามฟินเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
จ้า
อ่า
ใช่
แล้วก็รวมถึงแบบว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบโปรที่บ้านเจนนี่เพราะว่าราคา
ใช่ อืม
ถูก
ถูกมาก
อืม
ถูกต้องนะ
คือคือน้ำน้ำหอมนี่สมมุติว่าใครเป็นผู้ชายอยู่ตอนนี้นะครับคุณอย่านึกว่าใช้ไม่ได้นะ
ๆใช่ครับ
จ้า
น้ำหอมก็คือใช้ได้เหมือนกันไม่ใช่ผู้หญิงใช้ได้อย่างเดียวนะครับผมเพื่อนๆกดซื้อได้เลยน้ำหอมวันนี้มีทั้งสองแบบเลยทั้งแบบที่เป็นขวดนี้ขวดนี้ก็ดูหรูดีนะ
ครับ ฮะ ครับ
ใช่
สมมติอยู่บ้านนะ
พี่แดก
กดกดไว้เลย
แล้วก็วันเสาร์นี้นะครับฝากฝากคุณเจนนี่กับคุณบูมดูแลแม่มดดำด้วยนะครับเขา
อืมอืมอืม
โอ
มา
พี่มดมาเหรอ
้ย
มาที่นี่เลยมายอมมาแล้วยอม
โอ้ ตื่นเต้นผมตื่นเต้นว่าเดี๋ยวจะต้องมี
มานี่ละมานี่พรีเซนเตอร์มาแล้ว
เฮ้ยพรีเซนเตอร์มาดามฟินมาแล้ว
เอาละพรีเซนเตอร์มาแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไปพรีเซนเตอร์
เอ้ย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 
โอ้
เอาฟังนะนั่งกันสามคนขนาดนี้ถ้าขายไม่ถึงล้านนี่บัตรสี่คนนะ
เออไปช่วยหน่อยเร็วเออ
เฮ้ย ไปช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
อ่าสามคนเนี่ยอ่ะ
นั่นแปลว่าไม่ดังนะโอเค
โอ้โห
อืม
นะ
เบาเลยแน็กถ้าไม่ถึงร้านเบาแล้วแน็ก
มากดซื้อเลยเพื่อนๆมีทั้งน้ำหอมแบบว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยซื้ออย่างนี้ติดบ้านไว้เลย
ครับ
อ่ะ
หอมแน่นอนใครก็ฉีดได้แต่ว่าถ้าใครอยู่ข้างนอกใช่ไหมอยู่คือพกพาไปข้างนอกก็แบบนี้เนี่ยเท่อย่างนี้เลย
ใช่ เมื่อกี้เขาเดินมาแล้วเอาของมาผมดักเลยหน้าบ้าน
เป็นพรีเซนเตอร์กี่ปีเนี่ย
เออยังไม่รู้เลย
อืม
ผมดักฉีดสีนี้เลยครับทุกคนหอมมาก
ใช่ใช่ใช่
สีนี้นะใครยังไม่มีมีไว้เลยนะครับ
เออ
หอมสุดๆ
จ้ะ
เออ
ผมชอบอันนี้
เออ
หอมจริง
ในฐานะที่ผมใช้น้ำหอมมาประมาณสี่แสนกว่าแบรนด์นะครับ
ครับผม
เฮ้ย
โอ้
สุดยอด
เออแค่เห็นมันพัน <laughs> แต่ว่าเนี่ยได้ดมแบบ
เอ้ยเอามันสามารถฉีดบนหน้าผิวนี้ได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ฮะ
สุดยอดครับน้ำหอมเขาไม่แพ้ครับ มามาดามฟินนะครับน้ำหอมคุณภาพดีไม่แพ้ฉีดได้ทุกที่
แต่ผมอยู่เหมือนกันนะครับ ผมอยู่เหมือนกัน
แน็กดมหน่อยแน็กดมหน่อยแน็กดม
เออ โหไม่ต้องดมหรอกขนาดนี้กลิ่นนี่คือได้อยู่แต่ว่าคือกลิ่นหอมมากเลยอ๋อถ้าถ้ายูนี่ชอบกลิ่นนี้จริงๆใช่ไหม
ฉีดเข้าพอ ได้ครับ ชอบมาก
อืมเราเราฉีดเล่งนี้ก็ได้ด้วยเหรอเนี่ย
หอมไหมครับ ให้ให้คนดมครับ
เออ แต่ผมชอบสุดเนี่ยไม่ใช่น้ำหอมนี่นะนี่ dry shampoo ตัวนี้นี่คือ
อ่า
ครับผม
คนหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักสำหรับคนถ้าพูดง่ายๆคือขี้เกียจสระผม
ใช่ครับ
ขี้เกียจสระผมขี้เกียจอะไรเงี้ยอันนี้คือคุณฉีดพกพาติดรถหรือว่าติดไว้เลยเออ
ไม่ต้องเข้าห้องน้ำ ลองดูเลยนะ ผมผมเนี้ยผมผมอันยาวสลวยของผมเนี่ย
ครับมันสลวยยาวนี่นะเออ
ยาวสลวย
เออ
เออ โอ้โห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 
หน้ากูหอมไปอีกนิดนึงเลยเนี่ยอืม อายุเท่าไหร่ลืมปีนี้
ยี่สิบหกครับพี่เนี่ย
ยี่สิบหกโหโคตรเก่งเลยยี่สิบหกแต่
เท่ากันบ้านแน็กเท่าไหร่
ไม่เท่ากูแก่กว่าหกเจ็ดปี แจ็คมึงเท่าไหร่
สามหกแล้วกูสามหกแล้ว
อ้าว
ก็
ไม่เป็นไรมาเนี่ย
ผมเกิดมาก็เห็นพี่แน็กเป็นพระเอกหนังแล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ยแน็กมันฉีดจริงนี่หว่าเฮ้ย
ใช้มันมันใช้ดีหนึ่งมันใช้แล้วผมหอม
ผมผมผมพี่แน็กโคตรสวยเลยอ่ะพี่
เออผมสวยแน็ก
จริงเหรออืม
ผมสวยมาก
เอาลงก็สวยนะเนี่ย
ไอ้นั่นก็ตัดผมไปหรือว่าทรงนี้ยาวแล้ว
เออ หล่อมากพี่
พอกูตัดเมื่อไหร่ไม่มีตังค์เดี๋ยวกูตัดผมเลยเออ step มันเป็นอย่างนี้
ตอนนี้เวลาเดินอยู่นะคะ เวลาเดินอยู่นะค
ไปเริ่ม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 
ฝากด้วยนะครับ
ะ
เริ่ม
ฝากด้วยนะครับ
กดซื้อด้วยเพื่อนวันนี้มีทั้ง dry shampoo นะครับสำหรับใครที่ที่เกียจสระผมแบบผมนะครับนี่เพื่อนๆฉีดได้เลย เออ dry shampoo ตอนนี้เท่าไหร่นะแต่ไม่รู้ว่าท่านตอนนี้คือสามขวดแปดร้อยเก้าสิบเก้าคือน้ำหอมนะครับ
แต่โซเซ็กซี่ก่อนดีกว่าสามขวดในราคาที่ต้องบอกว่าคุ้มมากๆพี่ชายให้แล้วเมื่อกี้นี้
เออคือ ฉีด ฉีดไปปุ๊บรู้สึกได้เลยว่าแบบว่าหอมคือคือคือทำให้ดูหอมอ่ะทำให้
ใช่ฉีดแล้ว
ใช่
ให้เป็นจุดสนใจได้เลยอืมครับผม
ดูหล่อครับ อยาก
หอม
ใช่
หล่อแบบแน็คชาลีนะครับอยากหล่อแบบพี่แจ็คแฟนฉัน
จริงๆ
ใช่ฉีดฉีดแล้วหล่อผมดิ
นะครับโอ้
ผมไม่รอ
อย่าลืมนะ
หล่อพี่แจ็ค
โอนไวเน้นโอนไว
เอาเลยเลยเลย
เออเออไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คหล่อ
ผมขอใส่เสื้อพี่ได้ไหมครับอยากหล่อแบบพี่
อะไรครับ
ขอใส่เสื้อพี่ได้ไหมอยากหล่อแบบพี่โอเค
ได้เลยครับผมเออ
เป็นเกียรติมากครับ
ได้เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่กดได้เลยครับผมอืมใช่ครับหอมครับหอมทั้งสามกลิ่นนั่นแหละผมไม่รู้ว่าจะเชียร์กลิ่นไหนที่สุดนะแต่แนะนำว่าใครอยากซื้อเนี่ยซื้อที
ครับผม
อืม
สามขวดไปได้เลยแปดร้อยเก้าสิบเก้าแล้วถ้าแบบนี้คือมีเป็นเซตไหมพี่หรือเป็นอันเดียวอัน
เออ
มีตอนนี้มีเป็นอย่างเดียวค่ะหมดหมด
เดียว อ่าเป็นอย่างเดียวอัน
โอ้
หมดโกดังแล้วค่ะ
นี้ก็คือต้อง
นี่เขาอุตส่าห์ไปหาของมาให้นะครับคนเมื่อ
ไม่
มันหมด
วานกด
งั้นก็ต้อง
โกดังแล้วมันไม่มีแล้ว
ไม่ทัน
ลองกดทุกๆอันไปเพราะว่า
เราแกะแกะแล้วดมทีละทีละตัวดีกว่าเนี่ยเพื่อน
อ่าถ้าผมผมอ่ะผมชอบอันนี้เพื่อนอ๋ออันนู้นเหรอ
อ่าเนี่ยในโซเซ็กซี่โซเซ็กซี่
อ่าโซเล็กซี่มาถ้าถ้านี่เดี๋ยวผม
ห้านาที
อ่าห้าที
ได้เลยครับผม
ยี่สิบว
เอิ
ใครกดไม่ทันนะกดให้ทันในไลน์นี้นะครับเหลือห้านาทีนะครับ
อ โอ้ย
เป็นไงคุณชอบกลิ่นไหนคุณแน็ก
อ่ะ กดกินนี้เลยกลิ่นนี้นี่คือผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หอมแบบแสบหรืออะไรอันนี้คือหอมแบบหอมนุ่มนวลมากไอ้แจ็คมึงลองดู
ครับพี่แน็ก ได้ครับ
เนี่ยลองดมลองดมมันผ่านเอาไปเอาแบบจริงๆนะเพื่อนๆใครชอบนะ
เฮ้ยนี่หวานว่ะเฮ้ยนี่เหมือนลูกอมเลยอ่ะ
อันนี้ กลิ่นมันแบบ
เฮ้ย
เป็นไง
เหมือนหมากฝรั่งนะ
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นมันหอมแบบ มันหอมมากอ่าอันนี้เหมือนใครชอบอะไรที่แบบว่าดูขนมขนมหอมๆนะครับต้องตัวนี้เลยผมบอกเลยว่าหอมจริงนะครับ
ครับพี่แน็ก
หอม
ผมซื้อกันได้เลย
เฮ้ย
ถ้า
อืม
ถ้าผู้หญิงที่ฉีดถ้าผู้หญิงฉีดกลิ่นเนี้ย
ถ้าเจอผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้มารู้สึกยังไงคะ
เอาจริงนะขอตัวแป๊บนึงนะไปขึ้นห้องปั๊บ
ถ้าผู้หญิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออโอ้
เฮ้ยหอมมาก
อุ้ย
ฉีด
เลย
ฉีดอีกฉีดอีกฉีดอีก
อันไหนไปผมจะได้ฉีดด้วยเอออันนี้เลย
ลูกผู้ชายตัวจริงต้อง
อืม
มาดามฟิน
อ่า
อะไรอะ
เอาเลยเพื่อนๆเนี่ยกดซื้อเลยเป็นเซ็ตสามขวดนั่นน่ะคุ้มแน่นอนเพราะว่า
เหลือสี่นาที
ครับผม
น้ำหอมเนี่ย
นะเหลือสี่นาที
น้ำหอมก็เป็นเกรดดีนะครับ
ถ้าผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้เดินผ่านนี่คือพี่แจ็คคือเดินตามยัน
เออไหน เขาบอกว่าหน้าเราเหมือนกันเลย
สุไหงโกลกอ่ะโอ้โห
แต่ผมผมช่วงนี้ขอไม่สู้นะผมขอหล่อน้อยกว่าเยอะเลยครับผม
ว่า
โอ้โหพี่แน็ก
อืมใช่ใช่
คุณแน็กเรียกแฟนคลับคุณมาหน่อยเรียกแฟนคลับคุณจัดโปรมาดามฟินหน่อยคุณแน็ก
พี่นี่คือ ที่สุดในดวงใจของพี่ชายผมเลยพี่ชายผมรักพี่แน็กมากผมบอกเลย
โอ้ยขอบคุณครับอืมไหวนะเจอกันนี้แป๊บๆเดี๋ยวก็จะปีนึงละ
พี่แน็ก นะ
เธอ
ไวจริง
ผมคิดถึงพี่ทุกวันเลย
กดมาดามฟินเร็ว
สุดยอดตอนนั้นยังนั่งหนาวกันอยู่เงี้ย
รู้ไหมตั้งแต่เจอกันวันนั้นผมคิดถึงพี่ทุกวันเลย
อันนี้ราคาเดียวกับพี่อ้ำเลยป่ะคะ
โอ้ราคาอันนี้คุ้มเลยค่ะสามขวด
กูตอนนี้ร่างทองนะร่างทองนะ
อันนี้คุ้มกว่าแปด
ยิ่งกว่า
ใช่ราคาถูกกว่าค่ะแปดแปดเก้า
แปดแปดร้อยแปดร้อยกว่าบาท
อุ้ย
เก้าสาม
อืม
ถูกกว่าของ
ขวด
แปดเก้าใช่อัน
พี่อ้ำ
ถูกกว่าจริงไหมเนี่ย
นี้ถูกกว่า
ได้
ถูก
โอ
สามขวดค่ะได้น้ำ
กว่าเพราะว่าเมื่อกี้พี่สายเขา
้
หอมสามขวดเลย
ยอมโทรให้ไงเมื่อกี้ไง
ครับผมก็ใครซื้อซ้ำไปแล้วนะครับเมื่อวานวันนี้ก็กดซื้อซ้ำได้อีกนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่
เผื่อว่าจะได้ไปใช้ซ้ำๆเราจะได้ฉีดแบบว่าไม่ต้องคิดเลยฉีดแบบฉีดให้หมดใช้ให้เปลืองๆไปเลยเออคุ้มแน่นอนนะครับผมสามขวดวันนี้คือเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม
ถูกต้องคุณชาลีถูกต้องครับคุณชาลีครับ ใช่ครับผม
อืมเขาบอกว่าแจ็คหล่อกันเขาบอกว่าให้แจ็คเต้น
โปรคุ้มมาก เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวคนอ้วก
เออบอกให้แจ็คเต้นนะครับผม
<laughs> อย่าเลยอย่าเลยฝากกดให้คุณแน็คชาลีด้วยนะครับคุณทรายมาดามฟินนะครับต้องบอกว่าเป็นน้ำหอมมาดามฟินที่
อืมมา เออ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  อ่า อืม
จับต้องกันได้นะครับเพราะว่าโปรเมื่อวานนี้นะครับของพี่อ้ำนะฮะก็คือราคาเนี่ยจะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับคุณทรายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาขายดีก็เลยขอโปรพิเศษมาให้นะครับตัวโซเซ็กซี่สามขวดนี้นะครับในราคาแปดร้อย
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทครับ
อ้าว แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ ตกเฉลี่ยขวดละเท่าไหร่ครับแจ็ค
โอ้โห
อ่าแปลว่าคือโคตรคุ้มอ่ะเพราะว่าสาม
สองร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท
สามขวดนี่มันใช้ได้
สองร้อยกว่าบาทเพื่อน
ถ้าเราใช้แบบจึกๆน้อยๆนี่มันได้เป็นเดือนนะมันได้หลายเดือนเลยนะครับสามขวดแล้วก็ไม่ใช่มีอย่างเดียวด้วยนะผมมีนี่ด้วย
ครับ
dry shampoo ด้วยแล้วก็น้ำหอมที่แบบว่าเขาออกแบบมาพกพา
ไดแชมพู พกพา แมนคอลเลกชัน
เออใครยังนึกว่าเป็นลิปสติกนะนี่คือน้ำหอมนะครับผม
หมุนหน่อยหมุนหมุนให้เขาดู
เออคุณนี่เลยคุณใช้งานแค่นี้
เออถูกต้อง
ไม่ต้องกลัวว่าผงฝาอะไรจะหายไม่ต้องมีฝาให้เธอทาแล้วก็ฉีดได้เลย
ครับผม
ตัวนี้นี่คือโดนผิวโดนเสื้อนี่ตามสบายเลยนะครับผม
เป็นนัก พี่ชายคนโทรมา
เฮ้ยโอ้พี่ชายกูโทรมาแล้วนะ
ไก่ โอ้ยขอบคุณครับอันนี้เป็นคำชมเบาๆของพี่ไก่นะครับผมไก่ห้วยไร่นะครับผมเป็นคนตลก
อ๋อคุณไม่เรียกเขาเป็นไก่ห้วยไร่
ไก่ไก่ผมเรียกไก่ห้วยไร่มาเป็นสิบปีแล้ว
ทำไมทำไมถึงเรียกว่าไก่ครับ
หน้าเขาเหมือนไก่อะไม่ไม่ไม่แซวพี่ไก่น่ารักผมรักรักรักมากรักมากก็เป็นเป็นเรียกพี่ไก่ห้วยไร่
เออ
คุณก้องคุณก้อง
แต่แต่แต่เหมือนจริงนะ
เฮ้ยเราเขาดาวห้าล้านได้ปะ
เราเขาดาวห้าล้าน
เท่าไหร่
เขาดาวห้า
แล้วนะ
ได้ได้ได้
ล้าน
มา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 
ได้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 มามามา
น้ำหอมมาดามฟินทุกคน
เพื่อนมา ใครกำลัง
ทุกคนจ๋ารีบกดเลยนะ
ใครกำลังหาน้ำหอมอยู่นะผมจะพูดรอบที่ เจ็ดพันสี่ร้อย ก็คือว่ากดซื้อไปเลยเพราะว่าสามขวดนี้วันนี้ราคาเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมบอกเลยว่าคุ้ม
ถูกกว่าเมื่อวานนี่
ครับ
เพราะว่ามันถูกกว่าเมื่อวานอีกแต่ว่าคือเมื่อวานพี่อ้ำทำไว้ขนาดนี้
ครับทุกคน
ใช่ครับ
แล้วก็ไปดูตัวอย่างที่ดีแล้วก็ดู
ของเราจะเป็นไง
ดูตัวอย่างที่ที่ไม่ดีณจุดนี้นะครับผมแต่ว่าที่แน่นอนของดีแน่นอนครับผมน้ำหอมของพี่ทรายคือเขาตั้งใจทำออกมาอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วคือปลอดภัยใช้เนี่ยบางตัวนี่คือโดนผิวพรรณโดนอะไรได้ด้วย
อืมใช่
หอมแน่นอนคือดีกว่าคุณไม่มีกลิ่นตัวแบบเดินออกไปอ่ะเพราะถ้าสมมุติว่าบางคนแบบมีกลิ่นตัวไม่รู้ตัวใช่ไหมเราก็ต้องเอาน้ำหอมเนี่ยฉีดนิดนึงให้มันไปปรับปรับหอมหอม
เออ ถูกต้อง
แต่แต่ละกลิ่นเนี่ยคือผมบอกเลยว่ามันหอมจริงยิ่งอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ถ้ามันซื้อแยกได้จะดีมากเลยนะ
แพ็กเกจหรูเนาะแพ็กเกจหรู
แพ็กเกจดีมากแพ็กเกจดีมาก
แพ็กเกจนี่คือแพ็กเกจหรูมากตั้งอยู่บนห้องนี่ก็คือแบบว่าโอ้โหแบรนด์ชั้นนำอะไรอย่างนี้เลย
อุ้ยแต่ว่าซื้อไปสามขวดดีเพราะว่าคนเราไม่จำเป็นต้องฉีดกลิ่นเดียว
ใช่
ใช่ครับผม
วันนี้แต่งตัวเซ็กซี่อาฉีด
เปลี่ยนลุคเปลี่ยน
อืมอืม
เซ็กซี่
ลุค
อืม
วันนี้แต่งตัวแบบนี้ฉีดแบบนี้นะคะเลิศ
ครับ
โปรดีมากๆนะครับผมเอาไปแจกคนอื่นหรือว่าเอาไปมอบให้กับคนอื่นก็ได้นะฮะ
อืม เออ ให้ใครก็ได้แต่สำหรับนี่นะ เอฟ ซี ผมหรือว่าใครที่อยู่นะผมบอกเลยว่ากลิ่นนี้ใครซื้อตามได้กลิ่นนี้หอมจริงกลิ่นนี้ฉีดแล้วคือผมว่าคนต้องถามแน่นอนว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไร
ครับผม เออ ใช่ครับคุณแน็กครับ
เพราะมันหอมหอมแบบหอมนุ่มนวลแล้วก็
คุณชอบเลยฮะ
อร่อยเอ้ยไม่ใช่เออกลิ่นกลิ่นไม่ไงคือกลิ่นมันนึกถึงขนมนึกถึงอะไรเงี้ย
อร่อย ครับ
อันนี้กลิ่นหอมจริงนะครับผมกดได้เลยนะครับอื
กดเลยนะคะมาดามฟินนะ
ม ใช่ย้ำกันอีก
ใช่แล้วครับ
อีกหนึ่งนาที
ทีนะครับ
มาดามฟินนะครับ
สุดท้ายพี่แจ๊
อีกหนึ่งนาที
ค
มีน้ำหอมแบบนี้แบบนี้แล้วก็มี
ค่ะ
dry shampoo ด้วยแจ็คมาแล้วอ่าตามละ
อ้าวแน่นอนนะครับมาดามฟินนะครับวันนี้คุณทรายมาดามฟินนะครับตอนแรกจะมาในไลฟ์ด้วยนะครับแต่ติดภารกิจเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องบินไปญี่ปุ่นแล้วก็เหมือนจะไม่สบายเลย
อืมเขาบินไปทำอะไรอ่ะอ่าเอามาขายก่อนมาเรามาขายก่อนเร็วเออ
เขาไปสายเขาไปสายมูไปทำบุญแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมาดามฟินเนี่ยคุณทรายเนี่ยผมขออนุญาตคุณทรายและจัดโปรนะครับน้ำหอมสามขวดนะครับในราคาที่แปดร้อย
อืม อ่า
เก้าสิบ
เก้า
เก้าสิบ
เก้า
บาท
เก้าบาทนะครับผมที่ถูกมากๆถูกกว่าเมื่อวานนี้อีก
คุ้มเลย
สามขวดเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
คุ้มเลยสามขวดนี่คือไปใช้เป็นเดือนนะครับเบื่อกลิ่นไหนปุ๊บก็รีบฉีดอีกกลิ่นเลยหอมแน่นอนแล้วก็มี
คุ้มเลย ถูกต้อง
dry shampoo ด้วยแล้วก็มีน้ำหอมอีกแบบนึงด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
แบบนี้คือพกพาง่ายนะครับ
ใช่ครับ
มีแบบที่บ้านแล้วก็ต้องมีแบบพกพาได้ด้วย
เดี๋ยวจะเข้าดาวให้คุณเจนนี่ไหมห้าล้านหรือยัง
ห้าล้านจะห้าล้านแล้ว
ห้าล้านแล้วจะห้าล้านแล้ว
แต่ใครไม่เคยใช้อ่ะผมอยากแนะนำ dry shampoo เพราะผมอันนี้อันนี้ผมชอบจริงอืม
ห้าล้านหน่อยห้าล้านหน่อย
ใครที่แบบหัวมันบ่อยนะครับบางทีสระไปตอนเช้าระหว่างวันทำงานไปทำงานไปเริ่มมันอีกแล้วเริ่มยมอีกแล้ว
อ่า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  อืมอืมอืม
ครับ
ฉีดได้เลยครับปุ๊บใส่กระเป๋า
อืม
อ่า
อืม
ไปนะครับแล้วก็น้ำหอมนี้พกไปได้เลยนะครับยกขึ้น
อืม
หมดเวลา
มาฉีดเนี่ย
หมดเวลา
อ่า สุดยอดเลยครับผมเออ
แต่ว่าแต่ เดี๋ยวจะเปิดเพลงหนึ่งเพลงให้ฟังแล้วก็ให้กดเพลงนี้หน่อย
เอ้ย
เอา
เอา
ช่วยช่วย
ให้เวลากดจนจบเพลงนี้
เออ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 
เปิดเสียงหน่อยป้าน้อย เป็นเพลงที่เราร้องด้วยกันไง
เวลาไวจริงนะ นี่ผมยังจำได้
กี่ปีอะ